สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันใหม่นะครับ พูดถึงเรื่องสมุนไพรเหมือนเดิมนะครับ สมุนไพร บำบัดโรคบำบัด ภัย เป็นสมุนไพร พื้นบ้าน ครับ มาดูสมุนไพรกระชาย กันครับ ว่า มีสรรพคุณอย่างไรบ้างนะครับ กระชายขาว หรือกระชายแกง หรือจะเรียกว่ากระชายเหลืองก็ได้นะครับ กระชายนี้มีสรรพคุณ หลักๆก็คือ บำรุงกระดูกนะครับ เพิ่มแคลเซียมนะครับ บำรุงตับบำรุงไตนะครับ บำรุงตับบำรุงไต ปกติก็ นำมา ปรุงเป็นอาหารนะครับ นำมาปรุงเป็นอาหาร ตามรูปแบบต่างๆนะครับ สำหรับกระชาย กระชายแกงหรือกระชายขาวนี้ มีสรรพคุณ แก้ท้องอืด แก้เจ็บท้อง ขับลมในกระเพาะในลำไส้นะครับ บำรุงกระดูก บำรุงร่างกายนะครับ ตามรูปแบบต่างๆที่ จะนำมา ทำรับประทานกันนะครับ ที่ดีกว่านั้นก็คือ ทางการแพทย์ได้ นำกระชายมาวิจัยแล้วพบ สาร ที่สามารถ ต้านไวรัส ต้าน โควิดได้นะครับ สารที่ว่านี้มีอยู่สองชนิดนะครับ หนึ่งคือสารแพนดูราทิน เอ นะครับ และ สองพินโนไตบินนะครับ สารสองชนิดนี้สามารถ ยับยั้ง ไวรัสได้นะครับ ยับยั้งโควิดได้นะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ